สวัสดีครับผมจะส่งรอบก็เที่ยงครับเกือบเที่ยงฮะก็ขอบคุณลูกค้ามากนะครับเป็น ARMY นะครับ อาร์ สามสิบ นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับเมื่อก่อนจะเป็นอีกแบบนะฮะนี่โอเคนะครับลูกค้าก็สั่งซื้อเนาะนี่โปรโมชั่นก็แถมไปเลยนะฮะลูกบีให้เลยนะเก้าสิบแผ่นอ่าซองปืนนะครับผมอันนี้ก็ลูกค้าซื้อเพิ่มนะฮะ แค่หนึ่งกระป๋องเนาะโอเคนี่ก็ ARMY จะไม่มีอะไรครับมีกล่องแล้วก็มี นี่นะครับผมก็มีคู่มือเนาะโอเคฮะ ครับเดี๋ยวผมลองหน่อยนะ นี่จะเป็นฝุ่นนิดหน่อยครับ ฝุ่นเกี่ยวกับโฟมเนาะไม่มีอะไรครับ ทดสอบไปเลยนะครับผมใหม่ๆนะฮะ ครับผมนิดหน่อยนะครับว่าโอเคป่ะนะอ่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวดูไปสามนัดสี่นัดนะฮะประมาณนี้ โอเคนะครับอ่าเราทดสอบผมว่าโอเคปกติเปล่าโอเคนะฮะนี่ล็อกได้นะครับผมถ้าขึ้นนะฮะ แล้วก็สามารถล็อกยิงไม่ได้นะครับผม ครับผมเดี๋ยวดูก่อนเนาะ ครับอย่างนี้ฮะล็อกได้ฮะ ครับใช่แล้วก็ไม่ล็อกก็เนี่ยอ่อนยิงได้จริงนะผมโอเคนะฮะ โอ้โหครับสไลด์สุดยอด จะจัดส่งแล้วผมครับสนใจรุ่นไหนทักมานะครับเราพร้อมจัดส่งให้นะครับสินค้ามีคุณภาพนะครับผมใหม่ๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ